ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย คุณมานินก็มาแล้วครับ คุณมานิน ลัคนาราศีต่อไป อ้าว ลัคนาราศีกัน มีใครลัคนาราศีกันบ้าง ใครลัคนาราศีกัน อย่ามาปิดบังกันเดเลยนะ บอกมาเดี๋ยวนี้ ใครลัคนาราศีกัน นะ ดวง ดวงไอ้ ดวงในเดือนมกราคม หกห้า ชาวลัคนาราศีกันเป็นยังไงบ้าง นะ อ่า อ้าว คุณอรวรรณก็มาแล้วนะครับ ลัคนาราศีกันดวงชะตาในปี สองห้าหกห้า เออ นะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไร นะ มกราคมเลยนะ ของปี สองห้าหกห้า ชาวลัคนาราศีกันนะฮะ ชาวลัคนาราศีกัน คุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพุธของคุณนะครับ โคจรได้ตำแหน่งเป็นเขาเรียกอะไร เป็นประก็เดินถอยหลังกลับมาเป็นประอีก แล้วก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ แล้วก็ไปอยู่กับอังคาร นะฮะ แล้วก็ดาวชาวลัคนาราศีกันอีกนั่นแหละนะครับ มีดาวอีกสองดวงเป็นดาวใหญ่คืออาทิตย์และและเสาร์โคจรตรีโกณร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีกัน แล้วก็มีเกตกับมฤตยูตรีโกณร่วมธาตุดินอยู่ด้วย จึงร่วมวงไพบูลย์กันเป็นตรีโกณลัคนาราศีกัน นะ กลุ่มไปอย่างข้าอาจารย์เขาไลฟ์สดอยู่เนี่ยถามเพื่อนๆเอาเซ่เออ นะฮะ ชาวลัคนาราศีกัน ดวงการงานของคุณ นะครับ ดวงการงานของคุณ ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธ กับมันก็เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณเองด้วย ได้โคจรเป็นประ เป็นช่วงจังหวะแห่งการแก้ปัญหางานเก่าๆ หรืองานคนอื่น หรือเรื่องราวเก่าๆที่ยังทำไม่เสร็จดี อาจจะต้องเอามาปัดฝุ่นแก้ไขกันใหม่ แต่เดือนมกราคม หกห้า นั้นก็เป็นเดือนที่ส่งผลดีในเรื่องของงานอยู่ไม่น้อย นะครับ เป็นช่วงที่ส่งผลดีกับงานอยู่ไม่น้อย แล้วก็งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ นะครับ จะดีมากนะ จะดีมากๆ ใครที่มีคอนแทคกับงานเรื่องต่างประเทศอยู่ จะได้รับความสำเร็จดี อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีกันนั้นถ้าคุณสังเกตดูให้ดี นะครับจะต้องบอกว่าทั้งดาวนะฮะทั้งดาวเกตและมฤตยูต่างก็ไปอยู่ในเรือนสุภะซึ่งก็หมายถึงต่างประเทศ นั่นก็หมายความว่าใครที่จะ มีคอนแทคติดต่องานต่างๆที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอย่างสูง นะฮะส่วนในเรื่องของการเงินการทองนั้นต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสจะมีเงินเข้ามาหลายหลายทางนะ ช่วง หนึ่งถึงสิบ ถือเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีกันการงานมีความสำเร็จดี ต้องใช้โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะมากๆเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานทั้งหลาย แล้วก็ชาวลัคนาราศีกันนะครับในเรื่องของงานนั้นต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในลักษณะที่เรียกว่า ไปเป็นงานที่อาสาไปทำให้คนอื่นหรือคนอื่นมอบหมายงานตรงนี้มาให้หรือเจ้านายของคุณ มอบหมายงานตรงนี้มาให้อาจจะคนอื่นทำไม่สำเร็จแล้วก็คุณอาจจะต้องเข้าไปทำแทนหรือเข้าไปช่วยทำอะไรทำนองนี้แหละครับนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองนั้นดาวความรักยังคงเดินอยู่ในเรือน อริ นะครับก็สำหรับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกัน อย่าประมาทในเรื่องความรักนะครับพยายามสื่อสารกัน ด้วยคำพูดที่ดี นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันดาวความรักยังเดินไม่ดีเท่าที่ควรมีโอกาสจะมีปัญหาอยู่ส่วนคนที่ยังโสดอยู่อาจจะไปแอบรักหรือไปชอบเอาคนที่มีเจ้าของเข้าก็ได้ หรืออีกในหนึ่งคนมีเจ้าของอยากจะเข้ามาพัวพันกับเราก็ได้ในช่วงเดือนมกราคมสองห้าหกห้าตอนนี้ผมไลฟ์สดไปสามลัคนาแล้วตั้งแต่สิงห์
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล